นะแต่เดี๋ยวพอเราชินเป็นไง เดี๋ยวลองดู รับรองเจอที่ไหนก็อ่านได้ยันวันกิยามะฮ์หมดแหละ
ตายก่อน
เราไปเจอคำว่าอัส
อัส
อัสสมะอะไร
อัส
อัสสมะกู ตรงนี้อ่านยังไงต้องอ่านอัสสมัก จะไปอ่านอัสสมุก อัสสมิกไม่ได้ มันต้องเป็นอัสสมักอิลายอมิลกิยามะห์จนกระทั่งถึงวันอะไร
วันเกียร์
วันกิยามะฮ์
อาจารย์ครับถ้าอ่านว่าอัสซิมากูได้ไหมครับแปลว่าอะไร
อัสซิมัก
อัสซิมากู
อัสซิมากู น่าจะแปลว่าหนา สมีก สมีกุล แปลว่าอาจจะแปลว่าหนา สมีกุลแปลว่าหนา แต่ว่า ตามรูปประโยค ไปเจอประโยคกิน มันก็ต้องเป็นปลาแน่กินหนาไม่ได้ต้องกินปลาแน่ใช่ไหมนี่ทีนี้เราไปอยู่ๆเขาไม่ใส่สระมาให้เรา เขียนมาแค่นี้ เราจะอ่านว่าไง
อัสซามะ
อัสสมะกุ ไปเจอเขาเขียนว่าอาลียุน เขาใส่สระให้เราอ่านอาลีชัดเจน อยู่ๆมาเขาไม่ใส่สระให้เรา นี่มาแค่นี้ ต้องอ่านว่าอะไร ก็อ่านว่าอาลีอยู่ดี หรือมุฮัมมัดใช่ไหม เห็นไหมนี่ภาษาอาหรับ มุฮัมมัดุน แม่ใส่สระดีมากอ่านชัดเจนเขาไม่ใส่สระมาแล้ว จบ เขียนมาแค่นี้ อ่านว่า มุฮัมมัด อ่านได้เลย และต่อไป เราสามารถจะอ่านภาษาอาหรับได้ทีนี้อ่านกุรอานง่าย ง่ายเลย นะคนที่เรียนกุรอานเป็นไงเห็นเด็กๆท่องกันนะโอ้โหอาลิฟดาปัน อะไรนะ
อะไรดาตา
ดาดาอะไร
อะไรดาตา
ดาตาอาสะกดแปลกมากเลยสมัยเราเรียนอลิฟฟัตฮะอาลิฟกัสรออีอลิฟดอมมาอูเห็นไหม พออยู่มาอลิฟอาอาอลิฟอีอีอลิฟอูอู เพราะว่าครูเขา ย่อหน่อยย่อใช่ไหมอาอีอู ใช่ไหมก็แล้วแต่แต่ว่า ถ้าเราเรียนภาษาอาหรับเราจะช่วยให้ลิ้นเราเนี่ย อ่านภาษาอาหรับดีขึ้นไม่เป็นไรครั้งแรกเนี่ยโอ้โหดีมากเลยเนี่ยถือว่าเก่งมากแล้วอ่านขนาดนี้ นะ อันนี้บทที่หนึ่งนะเอาละ สรุปได้ว่า จำไว้เป็นหลักว่าบทที่หนึ่งก็คือว่า ประโยคใดก็แล้วแต่ ที่ให้ความหมายสมบูรณ์ในภาษาอาหรับเราเรียกว่าจุมละอะไร จำละจุมไม่จุมไม่จำละ ครูชักเพี้ยนอีกซะแล้วนะเรียกว่าจุมละมุฟีดาคือประโยคที่
สมบูรณ์
สมบูรณ์หรืออีกอย่างเราเรียกคำว่า กะลามอะไรอัลกะลาม คือคำพูด นะประโยคที่สมบูรณ์อาจจะประกอบจากอะไร สองคำ สามคำ สี่คำหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือมากกว่านั้น นะแต่ว่าบางครั้งอย่างที่บอก บางกรณี อาจจะคำเดียวก็สามารถจะอะไร ให้ความหมายได้ถ้าเป็นประโยคในลักษณะคำตอบ หรือในลักษณะที่ อยู่ในเหตุการณ์อันหนึ่งอันใดแล้วพูดขึ้นมาโดยที่คนอยู่ในที่นั้นทราบก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน หรือประโยคคำสั่ง อุสกุตจงเงียบอุกตุบจงเขียนเอกเราะจงอ่าน หมายความว่ามันมีอีกคำหนึ่งแทรกอยู่ก็คือท่านจงอ่าน เธอจงอ่าน มันมีเป็นคำที่เขาละเอาไว้ นะต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องของดอมีเรื่องสรรพนามนะฮะ เอาละ วันนี้บทที่หนึ่งผ่านไป ฝากไปกลับไปบ้านไปอ่านทวน ไปอ่านทวน ใครที่อ่านคล่องแล้วก็อ่านไป คนที่อ่านไม่คล่องให้อ่าน40เที่ยว เพราะว่า7วันข้างหน้ามาเจอกันใหม่อ่านตกแล้ววันละ5เที่ยว แต่ว่า สมัยก่อนครูเราสอนว่าถ้าตรงไหนไม่จำให้อ่าน40เที่ยว และมันก็จะจำเข้าไส้ อ่าน40เที่ยว แล้วมันก็จะจำเข้าไส้แล้วมันจะจำไม่ลืมจำยาวไปเลยอ่าน40เที่ยว นะ ก็คงจะไม่เยอะนะ40เที่ยว นี่ของใคร ใครของใคร ฮะ หรือของ อาจารย์ก่อนบอกของผมนะ กลับไปอ่านทวนเยอะๆนะอ้าว ไปบทที่2เลยดีกว่า นะไปเลย นะแล้วเดี๋ยว ว่างๆพอเราเรียนไปได้เยอะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาทำแบบฝึกหัดกัน นะพอย้อนมาทำแบบฝึกหัด
ส่วนต่างๆของประโยค
อัจซาอุลจุมละ มาอีกบทหนึ่ง นะเหนื่อยป่ะไม่เหนื่อยนะ เพราะว่า เรียนเอาแบบอะไรนะ หลักสูตรเร่งรัดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปอ่านที่บ้าน ครูชี้แนวไว้แล้วก็ไปทบทวนที่บ้านอัจซาอุลจุมละ เคยได้ยินไหมเขาบอกวันนี้อ่านกุรอานได้กี่ยุสกุรอานมีกี่ยุส กี่ยุซุเขาจะพูดยุซุ30ยุสใช่ไหมนี่แหละคำว่ายุสอุน ยุสอุนเป็นเอกพจน์เป็นคำเอกพจน์ อัจซา นะแปลว่า อัจซาแปลว่า หลายๆส่วนยุสอุนคือส่วน ยุสเป็นส่วน อัจซาคือส่วนต่างๆนะ ในที่นี้ก็แปลว่าองค์ประกอบของประโยค องค์ประกอบของประโยคนี่ นะคือ ประโยคนึงเนี่ยมันก็จะมีคำหลายๆคำประกอบกัน ใช่ไหม อย่างเช่นบอกว่า มูฮัมหมัดตีแมว มูฮัมหมัดเป็นคำอะไร มูฮัมหมัดเป็นชื่อคนใช่ไหม มูฮัมหมัดเป็นชื่อคนตีนี่เป็นอะไร ตีเป็นอะไร เป็นกริยา นะแมวเป็นกรรม แต่มันก็เป็นอะไรเป็นชื่ออะไรเหมือนกัน เป็นชื่อเป็นคำนามเหมือนกัน มุฮัมมัดตีแมว ฟาติมา สวย ใช่ไหมฟาติมาจามีละ ฟาติมาจามีละตุนโอ้โห เห็นไหม ฟาติมาเนี่ยสวยฟาติมาเป็นชื่ออะไร ชื่อคนจามีละก็เป็นอะไร เป็นคำคุณศัพท์คือเป็นคำที่บอกอะไรเรียกเป็น ขยายคำนาม แล้วก็บางทีก็เป็นนั่นด้วยบางทีก็เป็น จะให้มันเป็นคำนามแล้วก็ได้ก็ถือเป็นคำนามเหมือนกัน อยู่ในหมวดคำนามเหมือนกัน เราบอกว่า ม้าตัวนั้นวิ่งเร็ว ม้านี่ ใช่ไหม ม้าเป็นคำนาม วิ่งเป็นคำกริยา อะไรอย่างเนี้ยนะเพราะฉะนั้นรูปแบบองค์ประกอบของประโยคมันก็จะมีคำพวกเนี้ย มีคำนามบ้างมีคำกริยาบ้าง นะ หรือว่าจะมีเป็นเหมือนกับคำที่เป็นอะไร ไม่เชิงจะเป็นคำนามหรือเป็นอะไร อาจจะเป็นพยัญชนะตัวหนึ่งตัวใดอะไรก็แล้วแต่ อย่างประโยคที่หนึ่งเขาบอกว่า เอาใครจะอ่านให้ครูฟัง หาคนเก่งแล้วทีนี้อ่านให้ครูฟังดิ เอาอาซัดประโยคที่หนึ่งว่าไง ครูจะได้เขียนตามที่บอกอย่าอ่านผิดนะอ่านผิดครูเขียนผิด
รอกิบะ
ไอ้วะ
อิกรอ เอาแล้ว
รอกีบ้าอะไร
อิบรอฮีมอ๋ออิบรอฮีมู
ชื่ออิบรอฮีม อิบรอฮีมนี่ชัดเจนมาก ไม่ใส่สระก็ต้องรู้อ่านว่าอิบรอฮีม
เอาแล้ว
รอกีบะอิบรอฮีโม
อันฮีซอน อิบรอฮีมู อันฮีซออันฮีซอนะ
อัลฮิซอนะ อิบรอฮีมรอกีบะแปลว่าขี่ นะขี่หรือโดยสาร แปลว่าขี่หรือโดยสาร อิบรอฮีมูอิบรอฮีมเป็นชื่ออะไรชื่อคนอัลฮิซอนะแปลว่าม้า นะอัลฮิซอนแปลว่าม้าอิบรอฮีมขี่อะไร ขี่ม้า อิบรอฮีมขี่ม้า จะบอกว่าอิบรอฮีมโดยสารม้าได้ไหม นะ จะใช้คำจะเล่นคำไปหน่อย สุภาพมากอิบรอฮีมโดยสารม้ามา คนฟังก็บอกโอ้โห คือฟังดูก็สุภาพดีแต่รู้สึกจะกวนไปนิดนึง อิบรอฮีมโดยสารสุภาพมากอิบรอฮีมโดยสารม้า ใช่ไหม อ้าวอันที่สองอ้าว ไฟส์อ้าววนมาอีกแล้วรอบสองแล้ว
ยูดาอิบู อิสมา
อีลู
อิสมา
กิต
อิสมาอีลู
ไอ้วะ
อิสมาอีลุล กิตตอ
คิต เป็ด กิต เอาแมว
ยูดาอิบู อิสมาอีลุลกิตตะ ยูดาอิบูแปลว่าหยอกล้อ หยอกล้อกัน หยอกล้ออิสมาอีลูอิสมาอีลก็เป็นชื่ออะไร ชื่อคน อัลกิตตะแปลว่าแมว
คิตตี้
แมวตัวผู้
ฮะ
แมวตัวผู้หรือเปล่า
แมวตัวผู้ แต่ตัวเมียเขาเรียกฮิรเราะ ฮิรเราะตุนแมวตัวเมีย แล้วท่านอบูฮุไรเราะห์เลยได้ฉายาว่าเจ้าแมวอะไร
เจ้าแมว
แมวน้อย ฮิรเราะตุนฮุไรเราะห์ แปลว่าตัวน้อยแมวตัวน้อยฮุไรเราะห์ สมัยก่อนท่านอบูฮุไรเราะห์ใช่ไหมท่านอบูฮุไรเราะห์เมื่อก่อนก็ชื่ออับดุลเราะห์มานบินซัคอัดดาวซีอบูฮุไรเราะห์เนี่ยไม่ได้ชื่ออบูฮุไรเราะห์หรอก แต่ว่าชอบเอาแมวไปไงแอบเอาแมวมาใส่ไว้ในกุ้ม กุ้มก็คือแขนเสื้อเอาแมวมาแอบแล้วเดินไปไหนพาแมวไปด้วย แอบให้คนเห็น คนก็เลยเรียกว่า ข้อแมวน้อย ฮุรอยเราะห์กับแมวน้อยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ที่บ้านผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งชื่อไอ้ส้ม ตอนหลังเรียกอีส้ม แต่บุตรกร ใช่ไหมน่ารักมากโอ้ย ใครไปนั่งที่บ้านเนี่ยกระโดดขึ้นเลย โดดขึ้นตักก็นอนเลย หลับ นะ ชื่อส้ม ก็ชื่อส้ม แปลว่าอิสมาอีลเนี่ยหยอกล้อเล่นกับแมวอยู่ นะ แมวนี่บางทีมันก็รู้นะ อย่างคุณส้มที่บ้านผมเนี่ย ผมเรียกคุณส้ม ถ้าไม่เข้ามุ้งเนี่ยโมโหด้วยนะ เคยนอนนี่ต้องเข้ามุ้งด้วยนะ คือเวลาผมไปที่ต่างจังหวัด ที่บ้านไม่ใช่บ้านนี้ในบ้านนี้ติดมุ้งลวดแต่บ้านนู้นเนี่ยกลางมุ้ง บ้านนอกเป็นรีสอร์ท กลางมุ้ง มันต้องเข้ามุ้งด้วยนะ ต้องเข้ามุ้งด้วยไม่เข้ามุ้งเนี่ยโมโห แล้วเวลาเข้ามุ้งแล้วนี่นอนเลย ถ้าจะดึงออกนี่มืออย่างนี้เลยนะขา ไม่ยอมเลย แหม แล้วก็ มันก็ลำบากถ้าเกิดคนแพ้ขนก็ลำบากเหมือนกันนะดีเราไม่แพ้ขน แล้วก็แมวนี่ก็ พูดถึงแมวนี่ก็ ใช่ไหมก็มีปัญหาเรื่องฟิกใช่ไหมว่าน้ำลายแมวนายิสไม่นายิส แต่ว่ามันไม่เป็นนายิสเป็นพวกตะวาฟีนว่าตะวาฟาด แล้วก็แมวเนี่ยทำให้คนเข้าสวรรค์ก็ได้ลงนรกก็ได้ ทำเป็นเล่นไป มีผู้หญิงที่ไปขังแมวไว้ไม่ยอมให้มันกิน ขังไว้ในบ้านไม่ยอมให้มันออกไปหากิน ไปหาหนูไปจับเหยื่อไปกินหญ้ากินอะไรของมัน ไอ้แมวกินหญ้า
กิน ยา
อ๋อเป็นยาใช่ไหม
เป็นยา
ไม่บอกแมวกินหญ้าเลี้ยงง่ายจังแมวกินหญ้า
แต่ว่าไม่ได้กิน
ก็ ในหะดีษนบีใช่ไหม ขังแมวไว้จนกระทั่งแมวตาย แต่โดนทรมานวันกิยามะฮ์นะ ทำไปเล่นไป แต่ว่าแต่คนที่เลี้ยงเป็นไงก็อินชาอัลลอฮ์ได้บุญเหมือนกัน ตะวาฟีวะตะวาฟาต
นั่นก็จาก
ต่อไปประโยคที่3ยูนุสอ่านหน่อย ไหนๆมาแล้ว โชว์ power หน่อย
ยะซุดุลฟัลลาฮุอัลกอฮะ
ไอ้
เก็บเกี่ยวชาวนาได้เก็บเกี่ยวข้าว
ฮาซอดะยะซูดูแปลว่า เก็บเกี่ยว ฟัลละแปลว่าอะไรฟัลละคือชาวนาหรือเกษตรกร นะเวลาเรียกชาวนารู้สึกมันแบบ ต้องเรียกเกษตรกรเสามันมีเกียรติหน่อยใช่ไหม เรียกชาวนาชาวนาฟังแล้วแบบบ้านนอกอะไรเงี้ยนะ <laughs> ผมเคยเป็นชาวนามาก่อน เมื่อก่อนผมเป็นเกษตรกรฟังดูแล้วมันในนั่นนะ ถ้าไปบอกว่าผมเมื่อก่อนเป็นชาวนาคนฟังโอ้โหเป็นชาวนาบ้านนอกนี่หว่าใช่ไหม เมื่อก่อนผมมีอาชีพเป็นเกษตรกรฟังดูมีเกียรติใช่ไหม <laughs> ยาซุดุลฟัลลาหูฟัลลาคือเกษตรกรหรือชาวนาเนี่ยได้เก็บเกี่ยวอะไรอัลกอม ข้าวอะไรกอม ข้าวอะไรกอม ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างใครเคยเห็นข้าวฟ่างมั้ง เป็นไงข้าวฟ่าง เป็นฝักใช่ไหม เป็นฝักแล้วเป็นเม็ดเม็ดเม็ด ข้าวฟ่างบ้านเราไม่ค่อยเห็นต้องไปดูแถวประเทศอาหรับจะมีเยอะ นะเกิดมากูก็ไปเห็นที่นู่นแหละ <laughs> ที่ประเทศซูดาน ก็มี ไปในไร่ก็ไปเห็นอยู่ในไร่ อันที่สี่ อันที่สี่อ้าวใครจะอ่านฟาอิสยัลละอ่านแล้วใช่ไหมอ้าวอับดุลกอฟฟาร์
ตะกุลุชชาตุ
ตะกูลุ
ตะกุลุชชาตุ ฟูลันวะชะอีรอน
เห็นไหมฟูลันวะชาอีรอนอ่านคล่องเลยไหม ชาอีรอน ชาตก็คืออะไร แกะ แกะนะแกะกินอะไรแกะกำลังกินฟูลันถั่ว ฟูลแปลว่าถั่ว ชาอีรอน นะชาอีรอนคือข้าวอะไร ข้าวสาลี ชาอีร นะ ฟูล ฟูล เขาเรียกว่าถั่ว
อาจารย์ครับ ชาเอกับเชคเนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ๋อ
มีที่มา รากศัพท์ เดียวกันหรือเปล่า
ก็มาจากศัพท์อันเดียวกันนั่นแหละ ชาอารอ สุลาซีนะเปียสามตัว แปลว่าเชียรอนเชียรุนแปลว่า เชียแปลว่ากลอนบทกลอน แต่ชาอีร แปลว่าข้าวนี่
แล้วมันสัมพันธ์อะไรกับข้าวสาลี มีความสัมพันธ์หรือเปล่าครับ
ไม่ทราบว่ากันมีความสัมพันธ์ยังไง หรือว่านักกลอนมักจะกินข้าวสาลี <laughs> ฮะเชียนะชาเอรชาเอรก็คือ นักกลอน ชาเอร ต่อไป ชื่ออะไรนะมัสบุกอะ
มุตตะกีน
ไอ้มุตตะกีนอายุฮัลมุตตะกีน
สมิตุนนะซีฮะตะ
สมิอะตุนนะซีฮะตะ แปลว่าฉันได้ยินคำอะไร นะซีฮะคือคำอะไรนะซีฮะ
แนะนำ
คำตักเตือน สมิอะตุนนะซีฮะตะ ฉันได้ยินคำอะไรคำตักเตือน นะ อันที่หก อันที่หกอัดนาน
ยัสตออุน นู
อันนูรุ
ฟิล
ฮุจรอติ
รอติ
ซาตอยัสตอโอแปลว่า แสงเป็นไง แสงกระจายไป นูรแปลว่าอะไรรัศมีหรือแสง นูร ฟิลฮุจรอติในห้อง ก็คือเวลาเปิดไฟบ้างมันก็มีแสง รัศมีเนี่ยเป็นไง แสงกระจายไปทั่วห้องนะ อ้าว อุคุตไซนับ
ตาจริ สฟีนะตุ อาลียุ มา
อาลัลมา
อาลัลมา
ระหว่างอาลีกับอาลาจะสังเกตได้ถ้าอาลีเนี่ยจะมียาข้างล่าง เห็นไหมนี่ชื่อคนแต่คำว่าอาลานี่แปลว่าบน นี่อ่านอาลี อาลียุนแปลว่าสูง อาลาแปลว่าข้างบน นะ แปลว่าอะไรแปลว่าสฟีนะแปลว่าเรืออะไรสฟีนะคือเรือ ตัจรีแล่นจารอยะจรีแปลว่าวิ่งหรือแล่น ตัจรี อาลัลมาอีวิ่งบนอะไร วิ่งบนน้ำ
อาจารย์ครับซาฟีนะนี่เรือประเภทไหนเรือใบหรือเรืออะไรครับ
สฟีนะคือเรือเดินทะเลเรือใหญ่
ไม่จำกัดใช่ไหม
เรือยอชต์
ๆคือต้องเรือใหญ่ๆเรือเป็นเรือสฟีนะคือเรือใหญ่
สำเภา
แต่อย่างมัรกับหรือมัรเก็บมัรกับเรือเล็กๆเรืออีมาดอีบท เรืออะไรเนี่ย ก็เรียกเป็นมัรกับหรือมัรเก็บเรือเล็กๆนะ หรืออัลกอวาริบ อัลกอวาริบเรือเล็กๆ แต่ว่าแต่สฟีนาในเรือใหญ่เรือทะเลซุฟุน จำเป็นซุฟุน
แล้วถ้าที่เรือล่มที่เกาหลีนี่เขาเรียกซาฟีนะไหม
สฟีนะ ใช่ไหม สฟีนะ غرقت السفينة في كوريا الشمالية الجنوبية เกาหลีใต้ เกิดเรือเดินทะเลจม นะเรือ จมไปที่ประเทศเกาหลีใต้นะใครดูข่าวใช่ไหมแหม่ดูแล้วก็น้ำหูน้ำตาไหล ไอเรานั่งดูกับพายพลอยเป็นไงก็สงสารเหมือนกันนะ แหม มันเป็นเรื่องที่เป็นโศกนาฏกรรมเหมือนกัน เป็นมุซีบะห์ก็ทำไงได้ล่ะก็เป็นตักดีรของอัลลอฮ์นะ แต่ว่า ถ้าจะอ้างตักดีรอย่างเดียวแล้วก็ไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้ อย่างนั้นเราไปแทงใครก็บอกอัลลอฮ์ตักดีรนะ อย่ามาเอาผิดฉันนะฉันแทงคุณเพราะว่าอัลลอฮ์ตักดีรฉันแทง ก็แทงเลยแต่คุณต้องรับผิดชอบในความผิดด้วย อันนี้ก็ตักดีรเหมือนกัน ใช่ไหมทีหลังใครมาแทงเราเราก็ยิงสวนบอกอัลลอฮ์ตักดีรเหมือนกัน ฉันเลยชักปืนยิงสวนไป ใช่ไหม แต่ว่าที่แปลกก็คือว่า อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งมันก็มีข้อคิดหลายๆอย่างนะ คือหนึ่งสังเกตดูว่า คนที่ไปนี่เด็กๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เวน
แล้วพ่อแม่ไม่ได้ไปด้วย เพราะนั้นอิสลามถึงเป็นไงห่วงนักห่วงหนาที่จะให้ลูกหลานเดินทางโดยที่ไม่มีอะไร
มา
ไม่มีมะฮรอม เห็นไหม ทำไมอิสลามถึงให้มีมะฮรอม หรืออย่างน้อยมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลไปใช่ไหม ประการหนึ่งประการที่สองก็คือ คนไม่รู้จักอัลลอฮ์ก็อย่างว่านะ ก็โน่นนี่นั่นไปแต่ว่า ถ้ารู้จักอะไรว่าอันนี้เป็นการตักดีรของอัลลอฮ์ตะอาลามันก็ อาจจะลด ความเศร้าสลดลงได้บ้างเพราะว่าเป็นการงานของอัลลอฮ์ แต่อีกประการหนึ่งก็คือความรับผิดชอบ กัปตันคนนี้ดีมาก เอาเรือจมใช่ไหม กูสลามก่อนเลยกูไปก่อน โดดก่อนเพื่อนเลย ที่จริงกัปตันต้องเป็นคนสุดท้ายไปไง กัปตันคือคนสุดท้ายที่จะก้าวออกจากเรือ ใช่ไหม แต่ว่า กัปตันจะอ้างว่าก็ผมเป็นคนสุดท้ายเพราะคนอื่นตายหมดแล้ว ผมเลยเป็นคนสุดท้ายเลยคนเดียวเพราะคนอื่นตายหมดแล้วจมน้ำหมดแล้ว อ๋อเหรอตายหมดเลยตอนนี้เรือยังลอยอยู่ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอากาศหรือเปล่าผ่านอากาศเข้าไป แต่ก็หลายวันก็คงจะยากนะ แต่ว่าที่เหลือ200กว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นเด็กๆใช่ไหม แหม เถียงดูเถียงกันอยู่ว่าเนี่ยเปิดค่ายกันเนี่ยเอาเด็กๆไปไว้ที่นู่นที่นี่ลูกหลานเนี่ย ดีหรือไม่ดี เนี่ยเป็นมัสลาทางฟิกนะเนี่ยน่าจะมานั่งคิดอยู่เหมือนกันเอาเด็กเข้าค่ายมีเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงพี่เลี้ยงผู้ชายพี่เลี้ยงผู้หญิง อะไรเนี่ย เนี่ยเป็นข้อเป็นเรื่องที่น่าจะไปพินิจพิเคราะห์ อันสุดท้าย โอคุรอมล่ะ
ท่าน
السفر.
สาฟัต ถูกไหมอาจารย์
ฮัลตุฮิบบุสซะฟะร
เสียงไป
<laughs> هل تحب السفر ท่าน هل แปลว่าหรือ นะหรือไม่นะหรือไม่ تحب أحب يحب รักชอบ السفر การเดินทาง ท่านรักการเดินทางหรือไม่ هل تحب السفر نعم أنا أحب السفر ใครๆก็ชอบเดินทางใช่ไหม ถ้าเดินทางแล้วสนุกนะ ถ้าเดินทางแล้วไม่สนุกก็แย่เหมือนกัน ลองอ่านตามผมนะครับ أجزاء الجملة
أجزاء الجملة.
أجزاء الجملة.
أجزاء الجملة.
الأمثلة.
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 ركب إبراهيم الحصان.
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 يداعب إسماعيل القطة.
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 يحصد الفلاح القمح.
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 تأكل الشاة فولا وشعيرا.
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 سمعت النصيحة.
سمعت النصيحة.
يسطع النور في الحجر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 ة.
تجري السفينة على الماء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 .
هل تحب السفر؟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 
นี่ก็เป็นอะไรเรื่องของ